ฮัลโหล สวัสดีค่ะน้องๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับ vda channel โดยพี่วีดานะคะ อ่าสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราจะมาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ อี พี ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้พูดกันไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องการบวก การลบ และก็การคูณจำนวนเต็มนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูและก็สนใจที่จะดูพี่ได้แปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ สำหรับใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราจะมาพูดเรื่องการหารจำนวนเต็มนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
การหารจำนวนเต็มนะคะ วิธีการนะคะก็ ให้นำเลขมาหารกันนะคะ แล้วคำตอบออกมาจะเป็นบวกหรือลบนะคะ มันก็เหมือนกับการคูณนะคะ ให้เราจำหลักการนี้เอาไว้เลยนะคะ นั่นก็คือ บวกหารบวกคำตอบออกมาก็จะเป็นบวกเสมอนะคะ บวกหารลบคำตอบออกมาก็จะเป็นลบเสมอนะคะ แล้วก็ลบหารบวกคำตอบออกมาก็จะเป็นลบเสมอ แล้วก็ลบหารลบคำตอบออกมาก็จะเป็นบวกเสมอนะคะ หรือจำง่ายๆก็คือเหมือนกันเป็นบวกต่างกันคำตอบออกมาจะเป็นลบนะคะ ซึ่งเหมือนกับการคูณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะน้องๆว่าทำยังไงนะคะอ่าเรามาดูข้อหนึ่งกันเลยค่ะยี่สิบเอ็ดหารยี่สิบเอ็ดนะคะ อันดับแรกก็คือให้นำเลขมาหารกันก่อนนะคะอ่ายี่สิบเอ็ดหารยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดคูณอะไรแล้วได้ยี่สิบเอ็ดค่ะน้องๆอ่ายี่สิบเอ็ดคูณหนึ่งนะคะ ได้ยี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นยี่สิบเอ็ดหารยี่สิบเอ็ดจะเท่ากับหนึ่ง แล้วคำตอบออกมาเป็นบวกหรือลบคะน้องๆอ่าดูก่อนอ่าเป็นการหารระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกนะคะอ่าบวกกับบวกเหมือนกันคำตอบออกมาจะต้องเป็นบวกนะคะ เพราะฉะนั้นยี่สิบเอ็ดหารยี่สิบเอ็ดจะเท่ากับหนึ่ง ต่อไปเรามาดูข้อสองกันนะคะน้องๆลบสิบห้าหารสามนะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะน้องๆ อันดับแรกก็คือนำตัวเลขมาหารกันก่อนนะคะสิบห้าหารสาม สามคูณอะไรแล้วได้สิบห้าคะอ่าสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า เพราะฉะนั้นสิบห้าหารสามจะเท่ากับห้านะคะน้องๆแล้วคำตอบออกมาจะเป็นบวกหรือลบคะ อ่าดูก่อนเป็นการหารระหว่างจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกอ่า ต่างกันคำตอบออกมาจะต้องเป็นบวกหรือลบคะน้องๆอ่าเป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นลบสิบห้าหารสามจะเท่ากับลบห้านะคะ ต่อไปเรามาดูข้อสามกันนะคะน้องๆลบสิบเก้าหารลบหนึ่งนะคะอันดับแรกนำตัวเลขมาหารกันก่อนนะคะสิบเก้าหารหนึ่งได้เท่าไหร่คะน้องๆหนึ่งคูณอะไรแล้วได้สิบเก้าคะน้องๆอ่าหนึ่งคูณสิบเก้าจะเท่ากับสิบเก้านะคะเพราะฉะนั้นสิบเก้าหารหนึ่งจะเท่ากับสิบเก้านะคะ ต่อไปคำตอบจะเป็นบวกหรือลบคะน้องๆอ่าดูก่อนเป็นการหารระหว่างลบกับลบนะคะเหมือนกันคำตอบออกมาจะต้องเป็นบวกนะคะเพราะฉะนั้นลบสิบเก้าหารลบหนึ่งจะเท่ากับสิบเก้านะ ต่อไปเรามาดูข้อสี่กันต่อนะคะน้องๆลบห้าสิบหารสองเท่ากับเท่าไหร่คะอันดับแรกนำตัวเลขมาหารกันก่อนนะคะห้าสิบหารสองนะคะเดี๋ยวเรามาตั้งหารกันนะคะ สองคูณอะไรแล้วได้ห้าคะอ่าไม่มีนะคะมีสองคูณสองได้สี่นะคะห้าลบสี่จะเท่ากับ หนึ่งนะแล้วก็ จากนั้นก็ดึงศูนย์ลงมาสองคูณอะไรแล้วได้สิบค่ะน้องๆอ่าสองคูณห้าได้เท่ากับสิบนะ จากนั้นก็สิบลบสิบจะเท่ากับอ่าศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นห้าสิบหารสองจะเท่ากับยี่สิบห้านะคะแล้วคำตอบออกมาเป็นบวกหรือลบคะน้องๆอ่าเราจะเห็นว่าเป็นการหารระหว่างจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกนะคะ ต่างกันคำตอบออกมาจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกหรือลบคะน้องๆอ่าจะต้องเป็นจำนวนเต็มลบนะคะเพราะฉะนั้นลบห้าสิบหารสองจะเท่ากับลบยี่สิบห้านะคะ ต่อไปเรามาดูข้อห้ากันนะคะน้องๆสามสิบหารลบห้าเท่ากับเท่าไหร่คะอันดับแรกนำเลขมาหารกันก่อนนะคะ ห้าคูณอะไรแล้วได้สามสิบคะน้องๆอ่าห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบนะคะเพราะฉะนั้นสามสิบหารห้าจะเท่ากับหกนะ แล้วคำตอบจะเป็นบวกหรือลบคะน้องๆอ่าดูก่อนเป็นการหารระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบนะคะ อ่าต่างกันคำตอบออกมาจะเป็นลบเสมอนะเพราะฉะนั้นสามสิบหารลบห้าจะเท่ากับ ลบหก ต่อไปเรามาดูข้อหกกันต่อนะคะน้องๆสิบแปดหารหกเท่ากับเท่าไหร่คะอ่าอันดับแรกนำตัวเลขมาหารกันก่อนนะคะหกคูณอะไรแล้วได้สิบแปดคะน้องๆหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดนะคะเพราะฉะนั้นสิบแปดหารหกจะเท่ากับสามนะคะ แล้วคำตอบออกมาจะเป็นบวกหรือเป็นลบคะน้องๆอ่าดูก่อนเป็นการหารระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกนะคะเหมือนกันคำตอบออกมาจะเป็นบวกเสมอนะเพราะฉะนั้นสิบแปดหารหกจะเท่ากับสามนะ ต่อไปเรามาดูข้อเจ็ดกันต่อนะคะน้องๆลบสามสิบห้าหารลบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะน้องๆอันดับแรกก็คือนำเลขมาหารกันก่อนนะคะเจ็ด สามสิบห้าหารเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะอ่าเจ็ดคูณอะไรแล้วได้สามสิบห้าคะน้องๆเจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดห้าสามสิบห้านะคะอ่าสามสิบห้าหารเจ็ดจะเท่ากับห้านะ แล้วคำตอบจะเป็นบวกหรือลบคะน้องๆอ่าดูก่อนอ่าเป็นการหารระหว่างจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบนะคะอ่าเหมือนกันคำตอบออกมาจะเป็นบวกเสมอนะเพราะฉะนั้นลบสามสิบห้าหารลบเจ็ดจะเท่ากับห้านะคะ อ่าเมื่อกี้เราลองทำของกรณีสองจำนวนเกาะแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูของกรณีสามจำนวนกันบ้างนะคะอ่าวิธีการทำของกรณีสามจำนวนนะคะก็คือให้เราทำในวงเล็บก่อนนะคะแล้วก็ได้คำตอบเท่าไหร่ก็นำมาหารกับนอกวงเล็บต่อนะคะ เอาละค่ะเรามาดูข้อหนึ่งกันนะคะลบสี่สิบห้าหารสามแล้วก็หารกับลบสามนะคะเท่ากับเท่าไหร่คะอันดับแรกให้เรานะ ให้เราหารในวงเล็บก่อนนะคะ ลบสี่สิบห้าหารสามนะคะอันดับแรกก็คือนำตัวเลขมาหารกันก่อนนะคะสี่สิบห้าหารสามเท่ากับเท่าไหร่คะ เรามาตั้งหารกันนะคะสี่สิบห้าหารสาม สามคูณสามคูณอะไรแล้วได้สี่มีไหมคะอ่ะสามหนึ่งสามนะคะสี่ลบสามก็จะเท่ากับหนึ่งจากนั้นก็ดึงห้าลงมา อ่าสามคูณอะไรแล้วได้สิบห้าคะอ่าสามห้าสิบห้านะคะแล้วสิบห้าลบสิบห้าก็จะเท่ากับศูนย์นะคะ ดังนั้นสี่สิบห้าหารสามก็จะเท่ากับสิบห้านะ แล้วคำตอบเป็นบวกหรือว่าลบคะอ่าดูก่อนเป็นการหารระหว่างจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกต่างกันคำตอบออกมาจะต้องเป็นลบเสมอนะคะดังนั้นลบสี่สิบห้าหารสามจะเท่ากับลบสิบห้านะ จากนั้นเราก็นำลบสิบห้ามาหารกับลบสามต่อนะคะอ่าอันดับแรกก็คือนำตัวเลขมาหารกันก่อนนะคะสิบห้าหารสามเท่ากับเท่าไหร่คะน้องๆอ่าสามคูณอะไรแล้วได้สิบห้าคะ อ่าสามห้าสิบห้านะคะเพราะฉะนั้นสิบห้าหารสามจะเท่ากับห้านะ แล้วคำตอบเป็นจำนวนเต็มบวกหรือว่าจำนวนเต็มลบคะน้องๆอ่าดูก่อนเป็นการหารระหว่างจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบนะคะเหมือนกันคำตอบออกมาจะต้องเป็นบวกเสมอนะ ดังนั้นลบสิบห้าหารลบสามจะเท่ากับห้านะ ต่อไปเรามาดูข้อสองกันต่อนะคะ ลบสี่สิบห้าหาร สามหารลบสามนะคะอันดับแรกก็คือให้ทำในวงเล็บก่อนนะคะก็คือสามหารลบสามเท่ากับเท่าไหร่คะน้องๆอ่าให้เรานำตัวเลขมาหารกันก่อนนะคะสามหารสามเท่ากับเท่าไหร่คะ สามคูณอะไรแล้วได้สามคะ อ่าสามหนึ่งสามนะคะเพราะฉะนั้นสามหารสามจะเท่ากับหนึ่ง แล้วคำตอบเป็นจำนวนเต็มบวกหรือว่าเต็มลบคะน้องๆอ่าดูก่อนเป็นการหารระหว่างจำนวนเต็ม บวกกับจำนวนเต็มลบนะคะต่างกันคำตอบออกมาจะต้องเป็นลบเสมอนะคะดังนั้นสามหารลบสามจะเท่ากับลบหนึ่ง จากนั้นเราก็นำลบหนึ่งไปหารกับลบสี่สิบห้าต่อนะคะอ่าลบสี่สิบห้าหารลบหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะน้องๆอันดับแรกนำเลขมาหารกันก่อนนะคะหนึ่งคูณอะไรแล้วได้สี่สิบห้าคะน้องๆอ่าหนึ่งคูณสี่สิบห้าได้สี่สิบห้านะเพราะฉะนั้นสี่สิบห้าหารหนึ่งจะเท่ากับสี่สิบห้านะ แล้วคำตอบเป็นจำนวนเต็มบวกหรือว่าจำนวนเต็มลบคะน้องๆอ่าดูก่อนเป็นการหารระหว่างจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบนะคะเหมือนกันคำตอบออกมาจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเสมอนะดังนั้นลบสี่สิบห้าหารลบหนึ่งจะเท่ากับสี่สิบห้านะ ต่อไปเรามาดูข้อสามกันต่อนะคะน้องๆสี่สิบแปดหารลบหกแล้วก็หารลบสองนะคะอันดับแรกให้เราทำในวงเล็บกันก่อนนะคะก็คือสี่สิบแปดหารลบหกเท่ากับเท่าไหร่คะน้องๆอ่าให้เรานำเลขมาหารกันก่อนนะคะหกคูณอะไรแล้วได้สี่สิบแปดคะน้องๆอ่าหกสามสิบหก หกเจ็ดสี่สิบสอง หกแปดสี่สิบแปดนะคะเพราะฉะนั้นสี่สิบแปดหารหกจะเท่ากับแปดนะ แล้วคำตอบเป็นจำนวนเต็มบวกหรือว่าจำนวนเต็มลบคะน้องๆอ่าดูก่อนเป็นการหารระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบนะคะ ต่างกันคำตอบออกมาจะต้องเป็นจำนวนเต็มลบเสมอนะคะ ดังนั้น สี่สิบแปด หารลบหกจะเท่ากับลบแปด จากนั้นเราก็นำลบแปดมาหารกับลบสองกันต่อนะคะน้องๆอ่าอันดับแรกนำตัวเลขมาหารกันก่อนนะคะสองคูณอะไรแล้วได้แปดค่ะน้องๆอ่าสอง สี่ แปดนะ เพราะฉะนั้นแปดหารสองจะเท่ากับสี่แล้วคำตอบเป็นจำนวนเต็มบวกหรือว่าจำนวนเต็มลบคะน้องๆอ่าดูก่อนเป็นการหารระหว่างจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบนะคะ เหมือนกันคำตอบออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกเสมอนะคะ ดังนั้นลบแปดหารลบสองจะเท่ากับสี่ต่อไปเรามาดูข้อสี่กันต่อนะคะน้องๆ สี่สิบแปดหารลบหกหารลบสองนะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ อันดับแรกให้เราทำในวงเล็บกันก่อนนะคะ ก็คือลบหกหารลบสองนะคะ ให้เรานำเลขมาหารกันก่อนนะคะหกหารสอง สองคูณอะไรแล้วได้หกค่ะน้องๆ อ่า สอง สาม หกนะ แล้วคำตอบเป็นจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบคะ อ่า เราจะเห็นว่าเป็นการหารระหว่างจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบนะคะ เหมือนกันคำตอบออกมาจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเสมอนะคะ ดังนั้นลบหกหารลบสองจะเท่ากับสามนะ จากนั้นเราก็นำสามไปหารสี่สิบแปดต่อนะคะ สี่สิบแปดหารสามเท่ากับเท่าไหร่คะน้องๆ อ่า เดี๋ยวเราลองตั้งหารกันนะคะ สามคูณอะไรแล้วได้สี่คะน้องๆ อ่า สาม หนึ่ง สามนะคะ จากนั้นก็นำสี่มาลบสามนะคะ สี่ลบสามเท่ากับหนึ่ง จากนั้นก็ดึงแปดลงมานะคะ สามคูณอะไรแล้วได้สิบแปดคะน้องๆ อ่า สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปดนะคะ อ่า เพราะเอ่อ แล้วก็สิบแปดลบสิบแปดจะเท่ากับศูนย์นะ เพราะฉะนั้น สี่สิบแปดหารสามจะเท่ากับสิบหกนะ แล้วคำตอบเป็นจำนวนเต็มบวกหรือว่าจำนวนเต็มลบคะน้องๆ อ่า ดูก่อนเป็นการหารระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกนะคะ อ่า เหมือนกันคำตอบออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกเสมอนะคะ เพราะฉะนั้น สี่สิบแปดหารสามจะเท่ากับสิบหกนะ ต่อไปเรามาดูข้อห้ากันต่อนะคะน้องๆ ลบหกสิบสี่หารสองแล้วก็หารลบสี่นะคะ อันดับแรกให้เราทำในวงเล็บกันก่อนนะคะ ลบหกสิบสี่หารสองนะคะ อ่าก็คือนำเลขมาหารกันก่อนนะคะหกสิบสี่หารสองเท่ากับเท่าไหร่คะน้องๆอ่าสองคูณอะไรแล้วได้หกสิบสี่ อ่าสองสามหกสองสองสี่เพราะฉะนั้นอ่าหกสิบสี่หารสองจะเท่ากับสามสิบสองนะ แล้วคำตอบเป็นจำนวนเต็มบวกหรือว่าจำนวนเต็มลบคะน้องๆอ่าดูก่อนเป็นการหารระหว่างจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกนะคะต่างกันคำตอบออกมาจะต้องเป็นจำนวนเต็มลบนะคะดังนั้นลบหกสิบสี่หารสองจะเท่ากับลบสามสิบสองนะ ต่อไปเราก็นำลบสามสิบสองมาหารกับลบสี่กันต่อนะคะอันดับแรกก็คือนำตัวเลขมาหารกันก่อนนะคะสามสิบสองหารสี่เท่ากับเท่าไหร่คะน้องๆสี่คูณอะไรแล้วได้สามสิบสองคะอ่าสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ด ยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองนะคะเพราะเพราะฉะนั้นสามสิบสองหารสี่จะเท่ากับแปดนะ แล้วคำตอบออกมาจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มลบค่ะน้องๆอ่าเราจะเห็นว่าเป็นการหารระหว่างจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบนะคะ อ่าเหมือนกันคำตอบออกมาจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเสมอนะคะดังนั้นลบสามสิบสองหารลบสี่จะเท่ากับ แปดนะ เป็นไงกันบ้างคะน้องๆการหารจำนวนเต็มจากที่ทำโจทย์กันไปแล้วรู้สึกว่าทำได้กันไหมคะน้องๆอ่าพี่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า อ่าวิดีโอของพี่จะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆนะคะถ้ายังไงพี่ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะสำหรับเรื่องระบบจำนวนเต็มก็ได้จบกันไปแล้วได้จบกันแล้วนะคะกับ อี พี นี้นะคะ อี พี ต่อไปพี่จะมาพูดเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ